หวัดดีเพิ่นหัวหน้าผู้ชายกับหัวหน้าผู้หญิงผู้ที่จ่ายเงินมึงเด้นั่น
สวัสดีค่ะ
ฝากเนื้อฝากโตฝากซื้อฝากเสียงกับพี่กับน้องมือแรกแหกหมานนะครับเอาอีหลารายงานโตครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องยาหยีค่ะ มาจากอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารค่ะเมื่อนี้ได้มีโอกาสได้มาขึ้นเวทีเป็นมือแรก อาจจะยังลองบ่ม่วนปานใดจังใดกาขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องยาหยีไว้อีกจากคนแน่เด้อค่ะ
ค่ะลูกข่อยมันมาน้ำสายฝนเด้
เอาคือว่าจังสัน
เอามือมันมาสมัครอยู่ดงหลวงน่ะฝนตกค่ำมาได้รับยกเลย มึงจะเอาฝนมาน้ำเด้อนางมือนี่
บ่เอามาดอกมาเด้
เออมาเอามา
นั่นล่ะมันเป็นเลิกที่ดีมากับความยิ่งใหญ่อลังการเด้
เออ
มันบ่ธรรมดาเด้
แมนบ่ เออมันจังซุ่มฉ่ำเนาะซอเนาะ
เออ แมนค่ะ มาพามาเปิดโตมือนี้พบพอกับพี่น้องอำนาจเจริญอำเภอเสนางคณิคมนะคะ และกับพี่น้องที่กำลังรับชมทางไลฟ์สดอยู่นะคะ เป็นจังไดคอมเมนต์ติชมกันแน่เด้อนางเอกใหม่ค่ะ
เสียงดีบ่บอด
เสียงดีอยู่
รับบ่นี่
เดี๋ยวให้แม่สอนล่ำ
เออเอา
<laughs> คือพ่อสมัยข่อยตะกี้ให้
เจ้าเป็นหยังแต่เก่า
ตะกี้ข่อยก็งามจังสี่ล่ะ
เดี๋ยวนี้เจ้ากะงามอยู่ดอกเจ้ามันขายออกแล้ว
เดี๋ยว โอ้ยเนาะ
ลูกข่อยมันท่านขายได้ออกอันรับอันขอลองอีกแค่สองเพลงได้บ่นี่
เด้
โอ้ยอีกจากสองเพลงให้พี่น้องมวล
ให้พี่น้องม่วนให้พี่น้องเงาช่วงนี้ไหม
แมนค่ะ
ครับเอาพี่น้องอยู่กับน้องยาหยีช่วงนี้ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆบอยกับแอนอรดีไปเปลี่ยนชุดมาในช่วงล่ำเลืองต่อก่อนครับ
จ้า
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาโลกเงา รับมือไม่สุดเงา หาเขาบอกคือเก่าแล้วอายควงเขามายืนแอกท่าถ่ายรูปวันแววน้องลอยเบิดใจย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา พาแต้มบอกลา กัน อาทิตย์ขึ้นของใครในสยามวิวงามงามมือนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววาสาวคงเจียมมือนี้คนรักลา ยืนทึงพา อกแหงลาลอยมีไม่จอยบ่สมรอของทาคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยใส่ว่าที่ฮักดังภาพเขียนสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อทา ยืนคอยท่าบังวิวหิมผาแสงขึ้นยำเด่นเน้นแนวปวดเจ้ามันเราอยู่ใจ
ฟอน
นัดน้องไว้มีไม่ควงแขน เอิ้นว่าแฟนหมอนกันเรื่องราวคนมาทาน้ำตาย่อยลังผิดหวังหักลงผสมน้องหากแท้ ตะวันแดงโหราฟันใหม่ผาแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้มือนี้หายหายถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจว่ามันแน่นคือสีวันว่าพอไม่มาแขวนคือง่ายแท้นอ หมดความอายคือหมอกถึกแสง ความหาอ่อนแหงมันลาลอยทั้งใจ ภาพเขียนสี3,000 ปีบ่เลือนหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปบางที่โครงกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว
ฟ้อนพี่น้องฟ้อนเฮ้ยเฮ้ย
ลำหนาวตำหัวใจตึงลำหนาวตำหัวใจตึงลันความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่ทั้งคู่มันปวดเจ้าเจ้าหนาวอ่อนตื่มใส่กันอีกคนกอดกันให้โลกเป็นหูยืนเคียงคู่เซลฟี่หวานฉ่ำชายใจดำช่างทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย เด้อ
ยังอยู่กับน้องยาหยีครับอีกหนึ่งซิงเกิลงานเพลงมอบความสุขกับพี่น้องได้ฟ้อนได้เต้นครับ
ขอบคุณค่ะ
มีสาวกาฬสินธุ์มออยู่นี่ขอเสียงสาวกาฬสินธุ์แน่แล้ว เฮ้ย
จากกันวันออกพรรษาถึงเห็นมันตราน้องก็ยังเฝ้า คอยคอยละคอยอายทั้งปี คอยละคอยอายทั้งปีใส่ว่างน้องคนนี้เป็นยังบ่มีจอมอจากกันที่กาลสินธุ์น้ำตาไหลรินเขาไปกอทอ ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอลืมสาวบ้านนาไก่ห่อข้าวเหนียวให้อายไปกิน พอ มาคิดพอ มาเงินบงอใช่ไหมพอคนใจหิน เจอดอกฟ้าต้องอายคงลืมดอกดิน สุขอุราสาวนาคงไม่ทวิน สุขอุราสาวนาคงไม่ทวิน ถึงตายแดดินคงสิไม่ มามอง อายคงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วบ้านตาจะมาลำได้งานทำอยู่ปุ่นคงลืมน้องผู้อยู่คอยตั้งแม่นเบาสุคอยหัวพังดังปอ ดังปอหัวอกพังดังปอ ตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปกินหมูแฮมสุกี้ไม่มีผู้ก่อกายอยู่คงความสุขและล้น หารอแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนนำตาล้นรอชายคืนถิ่นสาวกาลสินธุ์หมดหวังแล้วเอ้ยละเด้อ
พี่น้องปรบมือสดๆเป็นแรงใจให้แน่พี่น้องครับศิลปิน
ขอบพระคุณค่ะ
นักร้องนางเอกสาวคนใหม่นะครับมื้อนี้ได้มีโอกาสมาฝากสื่อฝากเสียงกับพี่น้องนี่คือเวทีแรกนะครับขออนุญาตทางคณะเจ้าภาพนำเด้อนะครับเสียงดีอยู่
เออ เออ เสียงดีรับบ่ลูกสาวข่อยได้นี่
เอาบ่เป็นหัวหน้าแล้ววาสิรับแล้วติ
รับแล้วลูกสาวข่อยแต่ว่าอย่าเฝ้าให้มันมีผู้บ่าวคือลูกคนเก่าข่อยเด้อ
เอาลูกคนเก่าน้องปามีลีลดา
เออเอากันมักกันเดี๋ยวนี้
นั่นมาหอดแล้วก็มามักผู้บ่าวได้บัดเนี่ยก็มัก
มึงอย่าจะไปหามาคนในวงคือหัวหน้าพระเหตุเด้อ เข้าใจบ่ละนาง
เอาหัวหน้าเราบ่ได้มักคนในวง
เอากระสร้างเรามักวงการเดียวกันหรือเก่าตัว
เสียงดีอยู่พี่น้องครับคอยหัดคอยเลี้ยนเนาะบัดนี้สิให้ฉายาน้องฉายาหยังดีสาวเสียงดีคือเจ้าวาติ
เออ เออเสียงดีแล้วเนาะ
โอ้นักร้องสาวเสียงดีน้องยาหยีใจเกินร้อยติ เออเอาก็บอก
แมนหะแล้ว มันบ่ใจผีบ่อยากนะแม่มันติ
ว่า บริษัทปีบ่อยากมันบ่เป็นตาดังให้เว้ย
ไอ้มันบ่ตายง่ายเด้ผีบ่อยาก ห่วย
<laughs> ก็ดีว่าอย่างดีว่าตายไงเนาะ
อีหลีบ่ได้ผัวพร้อมอันลูกข่อยมันปามมีกันมันใส่ผีบ่อยากน้ำข่อยมันบ่ได้
เออ มันสิบ่ได้ผัวทันทีเลย
มันได้บ่ได้เห็นบ่ได้ผู้บ่าวแล้วปิดว่องเขาจะไปมันกันไปรถเปียง
<laughs> โอ้เจ้าก็จะแม่นเฝ้าเปิดเผยให้
เอาขยานคนบ่ฮู้
เอาบัดนี้เอาลูกสาวคนนี้เขาไปแต่งตัวใส่สุดล่ำมาร้องเพลงให้พี่น้องฟัง
เออ ไปลาเฮาไปถ่ายออกช่วงล้ำเฮาบัดนี้
ไปพี่น้องครับฝากซื้อฝากเสียงนี่เดี๋ยวมาเปิดตัวลูกสาวอีกผู้หนึ่งต่อ
มา แต่ว่าอันมันจ้อยๆอย่าเลี้ยงแต่โค้งไก่มันไหลได้ซื้อหมูมันกินแน่บอกข้อหนาหมูเจ้าแน่
<laughs> อย่าไปบอกว่าหนาเด้อ